สวัสดีครับ หลายหลายคนที่ล้มหายไปไกลโพ้น เขาคงยืนแล้วตะโกนว่าสุขหลาย เท่าที่เห็นถึงจะเป็นก็เหมือนตาย ยิ่งนานวันยิ่งขยายค่าอนันต์ เริ่มตั้งแต่ค่าไฟดูไหลรื่น แก๊สหุงต้มก็พลอยขึ้นอย่างแข็งขัน อุปโภคบริโภคก็เมามัน ต่างร่วมมือร่วมกันดันมันรุนแรง ทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงระเริงรื่น ขึ้นราคาอย่างชื่นมื่นเหมือนกลั่นแกล้ง ทั้งเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ก็แพง จากก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวแกงแข่งกันตาย หลายหลายร้านต่างยอมปิดสนิทนิ่ง เพราะเห็นภาพตามเป็นจริงแล้วใจหาย ข่าวโควิดมันกลับมาเลยวุ่นวาย เลยเสียหายไปกันหมดไม่ลดรา ตัวชี้วัดดูง่ายๆไปงานศพ พระสวดจบเร่งแยกย้ายไม่รอท่า พูดคุยกันผ่านแมสป้องโรคา ต้องเครียดเข้มใช้ปัญญาว่ารัวๆ ที่จากไกลไปแล้วก็แล้วร่วง ที่ยังอยู่ก็น่าห่วงจนปวดหัว เราไม่รู้ว่าโรคภัยใกล้ๆตัว อยู่กับใครนอกในรั้วต้องระวัง ครูเล็กลำปางวันละกรออนไลน์ สิ่งใดเดือดร้อนเขา สบายเราอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเรา สบายเขาอย่าทำ สิ่งใดเดือดร้อนเราเดือดร้อนเขาอย่าทำ สิ่งใดไม่เดือดร้อนเขาไม่เดือดร้อนเราจงคิดและจงทำเถิด เรื่องเล็กๆที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ได้นอนหลับเต็มอิ่ม ได้เห็นคนที่เรารัก เพลิดเพลินกับอาหารจานโปรด ได้ฟังเพลงที่ชอบ ได้หัวเราะในเรื่องตลก และยิ้มให้กับผู้คน ได้ช่วยเหลือคนอื่น จงทำเถิดครับ